ปัญหาขององค์กรมีแค่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าปัญหาเชิงโครงสร้าง ประเภทที่สองก็คือปัญหาจากการจัดการรายวัน ต้องมีการสื่อสารให้เข้าใจเรื่องแผนงานที่เราจะใช้แก้ปัญหานี้ เป้าหมายในการแก้ปัญหาคืออะไร ตัวชี้วัดคืออะไร เวลาที่ปัญหานี้แล้วเสร็จคืออะไร ต้องระบุแบบชัดเจนและระบุตัวคนรับผิดชอบ แม้เรามอบงานให้คนอื่นไปแล้วแต่ความรับผิดชอบยังอยู่ที่เราเสมอ อย่าละทิ้งความรับผิดชอบ ในชีวิตของการเป็นผู้นำในองค์กรเนี่ย สิ่งที่เป็นธรรมชาติคู่กับบทบาทหน้าที่ของเราเลยก็คือการแก้ปัญหา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยชอบด้วย คนจะบ่นว่าโอ๊ยปัญหาเยอะจังเจอปัญหาอีกแล้ว ขอให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อมันเป็นธรรมชาติแล้ว หน้าที่ของเราในฐานะผู้นำองค์กรก็คือ เรียนรู้ทักษะที่ดีในการแก้ปัญหา วันนี้ผมจะมาแบ่งปันห้าทักษะการแก้ปัญหาสำหรับผู้นำองค์กรมืออาชีพ ทักษะที่หนึ่งนะครับ เก็บข้อมูลเพื่อจัดแบ่งประเภทของปัญหา ปัญหาขององค์กรมีแค่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าปัญหาเชิงโครงสร้าง ประเภทที่สองก็คือปัญหาจากการจัดการรายวันนะเรามาประเภทที่หนึ่งกันก่อน ปัญหาเชิงโครงสร้างหมายถึงอะไรบ้าง ตั้งแต่นี่เลย โครงสร้างองค์กรจัดตำแหน่งฝ่ายบทบาทหน้าที่ไม่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ที่เราจะก้าวเดิน อันนี้ก็เป็นปัญหาตั้งแต่ต้นละ กับปัญหาเรื่องระบบ ไอ ที มันไม่สอดคล้อง ระบบเทคโนโลยีมันไม่สอดคล้องที่จะสู้ในการแข่งขันยุคปัจจุบัน ระบบบัญชีการเงินมันมั่วๆกันอยู่นะ ระบบของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ยังไม่เป็นมืออาชีพนะ ระบบมาตรฐานความสามารถของตัวผู้เล่น มาตรฐานของทีมมันยังเป็นปัญหาอยู่ ถ้ามีปัญหาระบบเชิงโครงสร้าง แต่เราไม่แก้เนี่ย เราจะเจอปัญหาวนซ้ำกลับมาวนซ้ำกลับมาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาประเภทที่สองคือ ปัญหาเชิงการจัดการรายวัน มันอาจจะเกิดจากคนคุยกันไม่รู้เรื่อง คนไม่ติดตามงาน คนไม่รับผิดชอบนะ คนไม่ถูกกัน คนไม่ชอบไม่พอใจกัน คนบูลลี่ต่อกัน พวกนี้คือปัญหาการจัดการรายวันเมื่อเราจัดแบ่งประเภทปัญหาแล้ว เราต้องรู้ว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ย มันเป็นปัญหาประเภทไหน จากประสบการณ์ของผมนะ ส่วนใหญ่จะเจอพร้อมๆกันในปัญหาทั้งสองประเภทเลย ทักษะที่สองนะครับ ระบุปัญหาให้ชัด และหาสาเหตุของปัญหาให้เจอ เมื่อสักครู่เรารู้ละว่าปัญหามีสองประเภท ทีนี้ก็มาต่อยอดอีกว่าไอ้ปัญหาสองประเภท ถ้าเป็นโครงสร้างเราไปก็ไปจัดการเรื่องโครงสร้างแต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการบริหารจัดการรายวันเนี่ย ขอให้รู้เลยว่า มาจาก ไม่เรื่องของคน ก็มาจากเรื่องของเนื้องาน หรือมาจากทรัพยากรที่สนับสนุนไม่พอ หรือมาจากเรื่องที่สี่ก็คือ ตั้งสมมติฐานผิด คิดว่าลูกค้าจะชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ปรากฏว่าไม่ชอบ ดังนั้นกลับมานิดหนึ่งก็คือเรื่องของคนมีอะไรบ้าง เรื่องของคนก็เป็นเรื่องคนไม่มีความรู้ความสามารถ คนไม่รับผิดชอบ คนไม่ทุ่มเทนะ คนมีนิสัยไม่ดี คนไม่ไม่ตรงต่อเวลา คนไม่เป็นมืออาชีพ คนไม่เชื่อมต่อกัน พวกนี้เป็นเรื่องของคน และพอเรื่องของคนเราก็มาดูเรื่องของงาน เรื่องของงานก็คือเราเลือกทำอะไรผิดหรือเปล่า เรื่องนี้มันไม่ควรทำแต่ดันไปเสียเวลาทำหรือเปล่า เรียกว่าทำผิดสิ่งนะ ทำผิดสิ่ง หรือบางทีไอ้สิ่งอะไรเนี่ยมันถูกแล้ว แต่ว่าอย่างไรมันผิด วิธีการมันผิด หรือจังหวะเวลามันผิดนะ จังหวะเวลาผิด พวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ปรับปรุงเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วมาดูเรื่องทรัพยากร บางครั้ง ใช้เงินผิดเรื่อง เพราะอะไรมันผิดไง ก็ไปใช้เงินเรื่องนั้น ทำให้มันไม่ได้ผล ไอ้เรื่องที่ได้ผลคิดไม่ถึงไม่ได้ใช้เงิน ทรัพยากรมันก็ถูกใช้แล้วหมดไป ทำให้ติดขัดปัญหา เราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ เพื่อวางทรัพยากรในการสนับสนุนอย่างถูกต้องมันก็จะไปด้วยกันได้ บางครั้งตั้งสมมติฐานผิด คิดว่ากระโจนไปในธุรกิจนี้จะดี ไปรับงานนี้แล้วมันจะดี ทำงานนี้ออกโฆษณานี้มันจะดี ปรากฏว่ามันอาจจะแป๊กได้ ก็ต้องมาทบทวนเรียนรู้ตั้งสมมติฐานใหม่ เพื่อให้สมมติฐานของเราแม่นยำขึ้น เมื่อเราแม่นยำขึ้น ปัญหามันก็จะลดน้อยลง ทักษะที่สามนะครับ ออกแบบวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้สูงสุด ซึ่งวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกทุกทุกวิธีเราเอามาใช้ได้นะ จึงมีคำว่าเป็นไปได้สูงสุด เป็นไปได้สูงสุดดูจากอะไรครับ ดูจากเวลา ความสามารถที่ทีมเรามีอยู่ เงินที่เรามีอยู่ ความเสี่ยงที่เรารับได้ และผลตอบแทนที่มันจะกลับมา แล้วก็ดูเนี่ยเรื่อง เวลาความสามารถที่มีอยู่ ทรัพยากรที่มีอยู่ เงินที่มีอยู่ ความเสี่ยงที่รับได้ และผลตอบแทนที่กลับเข้ามา ซึ่งไอการออกแบบการแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ออกแบบได้เลย มันจึงต้องไปพัฒนาเรื่องความสามารถในการคิดเชิงวิเคราะห์ด้วย เชิงสร้างสรรค์ด้วย วิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ด้วย ทั้งหมดนี้มันเป็นความสามารถหมดเลย ซึ่งพอมันเป็นความสามารถหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาให้มีความสามารถนี้ได้ จงอย่าใช้ระบบความคิดเดิมๆในการออกแบบการแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเราใช้ระบบความคิดเดิมๆวิธีที่เราออกแบบมันก็ จะคล้ายๆเดิม <laughs> มันไม่ได้แตกต่างทำให้เราสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างไม่ได้นะเราจึงต้องเรียนรู้วิธีคิดใหม่เพื่อเติมเต็มต่อยอดในการออกแบบของเรา ทักษะที่สี่นะครับการสื่อสารแผนงานและกำกับในเรื่องการลงมือทำเมื่อเราออกแบบวิธีแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราได้แบบแล้วเราดีใจว่าฉลองได้เลยรับรองว่าจะวืดแน่เพราะว่า ในส่วนของการปฏิบัติเนี่ย บางครั้งมันยากกว่าส่วนของการใช้ความคิดซะอีกดังนั้นจึงต้องมีการสื่อสารให้เข้าใจเรื่องแผนงานที่เราจะใช้แก้ปัญหานี้เป้าหมายในการแก้ปัญหาคืออะไรตัวชี้วัดคืออะไรเวลาที่ปัญหานี้แล้วเสร็จคืออะไรต้องระบุแบบชัดเจนและระบุตัวคนรับผิดชอบซึ่งโดยหลักการที่มันได้ผลเนี่ยจะต้องมีคนที่รับช่วงต่อจากผู้นำสูงสุดส่งไม้ต่อให้มีหน่วยไปรับผิดชอบมีคนไปรับผิดชอบแล้วมีการติดตามผลอัปเดตเป็นระยะระยะนะหลังจากที่เรามอบหมายงานแล้วอย่าเพิ่งสบายใจ มันยังต้องมีความรับผิดชอบอยู่แม้เรามอบงานให้คนอื่นไปแล้วแต่ความรับผิดชอบยังอยู่ที่เราเสมออย่าละทิ้งความรับผิดชอบเราหนีความรับผิดชอบไม่ได้ทักษะที่ห้านะครับการเรียนรู้จากประสบการณ์และยกระดับมาตรฐานทีมให้สูงขึ้นข้อนี้หมายถึงว่า เราต้องเรียนรู้เพื่อทำให้เราไม่ผิดซ้ำเรื่องเดิมจะได้ไปทำเรื่องที่ท้าทายให้มีโอกาสถูกต้องมากขึ้นถ้าเราผิดแต่เรื่องเดิมๆรู้ละว่าปัญหาเดิมนี้มันมาวนซ้ำอีกแล้วซึ่งปัญหาเดิมมันจะมาวนซ้ำเกิดจากการที่องค์กรไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ผมพูดไปในข้อที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราปรับแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างทำให้คนแต่ละคนมีรอบของการเรียนรู้ที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นถ้าเราเรียนรู้จนเข้าใจมากพอเราจะไม่ผิดซ้ำเรื่องนั้นอีกเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ไปทำสิ่งใหม่จนยกระดับให้ทีมงานของเราเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคน proactive นะ proactive หมายถึงว่าคิดวางแผนไปล่วงหน้าไม่ต้องรอปัญหาแล้วมาแก้แต่คิดเรื่ององค์ประกอบต่างๆที่มีปัญหาต่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นคิดให้รอบด้านแล้วหาวิธีป้องกันความเสี่ยงเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้แบบต่อเนื่องปัญหาเดิมๆจะไม่เกิดซ้ำ ปัญหาที่เราเจอก็จะมาคู่กับโอกาสที่ทำให้องค์กรมีความก้าวหน้าแล้วถ้าเราแก้ไขปัญหาที่มันท้าทายกว่าเดิมได้ องค์กรเราก็จะยิ่งเติบโตยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งมีคุณค่าต่อลูกค้าในตลาดข้างนอก ทั้งหมดนี้คือห้าทักษะในการคิดเพื่อแก้ปัญหาของผู้นำองค์กรมืออาชีพใครก็ตามใช้ห้าทักษะนี้อย่างต่อเนื่องผมมั่นใจว่าความชัดเจนในความเป็นมืออาชีพของการเป็นผู้นำเราจะชัดเจนขึ้นหลายเท่าตัวพร้อมกับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำเร็จทั้งตัวเราและองค์กรไปด้วยกันอย่างแน่นอน